พึ่งตัวเอง หรือว่าพึ่งตนเอง อัตหิอัตโนนาโถ ตนเอง ต้องพึ่งตัวเองก่อน ก่อนที่จะไปขอร้องให้คนอื่น ช่วย ฉะนั้นเมื่อเราทำจนสุดความสามารถแล้ว เราได้พึ่งตนเองแล้ว เราก็ดีใจที่เราได้ทำเต็มความสามารถแล้ว เราไม่ทัน ก็ค่อยไปขอร้องให้คนอื่นช่วยเหลือ ซึ่งการพึ่งตัวเองตรงนี้ ในขณะที่เรายังมีร่างกายแข็งแรง มีสติปัญญา มีมันสมอง และก็มีอายุอานามที่พอจะทำงานได้ เราก็ทำงาน ทำงานตรงนั้นพึ่งตนเองก่อน เมื่อเราทำงาน เราก็จะมีงาน และก็จะมีผลสำเร็จของงาน ฉะนั้น การทำงานเห็นชิ้นงานแล้วก็จะเกิดความอิ่มอกอิ่มใจกับผลสำเร็จ ทุกครั้งที่งานสำเร็จความอิ่มใจก็เกิดขึ้น ความสุขใจก็เกิดขึ้น ซึ่งคนทำงานเท่านั้นที่จะรู้